ม่แฟนอยู่ยังครับตอนนี้ถ้าถามมีแฟนหรือยังเนี่ยต้องถามจำนวนด้วยแฟนเนี่ยแฟนจะโกรธไหมเอ่นนี้ไม่ดูครับเพราะจอแต่หมดทำไปไม่เดทกับแฟนคลับเลยคือเขารักเราชอบเราในแบบในผลงานเราเราไปตอบแทนเขาอย่างนั้นไม่ได้เับบริการหลังการขายเขาต้องมีที่เขบอกให้บริษัทผมจัดมาจัดคนในออฟฟิศก็ได้ สวัสดีครับแซมวัสแซมรัตแซมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการแมนเมาส์กับก๊กกับจิ๊บนะครับเจ้าเก่าเวลาเดิมช่องเดิมเวลาเดิมนะครับผมที่ True Vision นะรายการที่ดีช่องที่ดีสุดในโลกครัเท่านั้นเท่านั้นนะฮะถูกต้องหลังจากได้ดูพรีวิวกันไปแล้วนะฮะที่จะ้ายทีมกันไปแล้วนะฮะเราจะได้แบบดูเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือแบบไม่ต้องมาเรื่องการเราเนี่ยคุณภาพมากเพราะฉะนั้นต้องโฉบแน่นว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเลยไม่กล้าเปลี่ยนอ่า ต้องนั่งเอียดนั่งเอียดเยอะนั่งเอียดเหมือนน้องแข่งคนเมเอียดนั่งปุ๊บเลยเดินนี่นั่งเอียดเอียดเลยันี่มันไม่ไดามั่วว่ามาต้องโลต้าอะไรนะวันนี้เรามีอะไรมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆหม่หรืเล่ไม่ได้นวัตกรรมใหม่ๆหมเอาหน้าวิจารณ์ใครอะไรยังไงก่อนอื่นคุณสบายดีหรือเปล่าวันนี้เจอตั้งนานวันนี้อากาศดีวันนี้อากาศดีนะก็เรียกว่าเป็นวันสบายๆวันหนึ่งนะฮะสังเกตวันนี้ไม่เห็นหมอนผม แขกเชิญก็ต้องเป็นผู้ชายซึ่งจริงๆแล้วครับก็มีหลายๆคนที่โพสต์เข้ามาใน f a c e b o o กเราว่าบอกว่าชอบที่จะให้เราเชิญผู้ชายมาเพราะเพราะเหมือนเราคุยได่เต็มปากอ่ะเวลาผู้ชายมาทีไรเราจะคุยกันแบบไม่ยั้งอ่ะไม่ใช่ฮะไม่เกี่ยวทําไมที่คุยไม่เต็มปากนะฮะว้าแขกรับเชิญผู้หญิงเนี่ยพกแม่มาพกแฟนมาหรือไม่ก็หน้าอกใหญ่เกินไป ร <laughs> <c oughs> คุยเนี่ยมันก็คุยไม่ได้เต็มปากเกมันต้องดูงเอางี้มันก็เลยบอกว่ามันก็เลยไ,ไ่สะดวกอพอเป็นผู้ชายแล้วคุยได้เต็มที่แต่ anyway ครับผมวันนี้เนี่ยเราจะเข้าถึงช่วงแขกรับเชิเราคุณรู้ไหมน้องสองคนเนี่ยคนนึงก็เป็นเป็นเป็นก็โดงดาวอย่างเอฟเอเป็นนักร้องแต่เรื่องของเขาเนี่ยมันมี เรื่องที่น่าสนใจโพงศ์าสนใจมากเลยเนี่ยเลยลงพูก็เสร็จแล้วคนอ,<า>อ,อื่นเราเลยอยากมาสะท้อนความรู้สึกเขาว่าในขณะนั้นเนี่ยตอนที่เขาลงก็ศสร็จเขาจะรู้สึกยังไงหรือว่าน้อยคนมุมมองในเรื่องความรักอะไรยังไง เราไปดูวีทีอาร์เขาเลยว่าเขาเป็นใครครับรัชพลยังแสงหรือมิวสิกเสียเป็นนักร้องร้องชนะเลิศอันดับ3ภายใต้โครงการนักเล่าฝันในรายการทัวร์แเนดี้แฟนตาเชียซีซั่นสี่มิวสิกได้ชื่อว่าเป็นนักเล่าฝันนุ่มเสน่ห์แรงที่ฮอตเกิน้านตาเพื่อนเห็นร้างมึงรักร่วมบ้าน a f c กับสาวลูกโป่งพักรมน์เสีอี แต่ด้วยความดังของนายคนเนี้ยังไม่หยุดเพียงแค่มีข่าวึ้เพื่อนร่วมบ้านแต่มิวสิกเป็นที่กล่าวั้งสุด,สดก็ตอนที่น้องปอยอิชดาออกมาให้ข่าวยอมรับว่าคบหาอยู่กับนุ่มิวสิกเอฟซีโอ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 และยือยานสถากนการณ์เพราะไม่ใช่เรื่องธรรมดาธรรมาที่อยู่สาวป้อยออกมาประกาศแบบนี้เลนแลสาวลูกปองทิ้งับสัง่งวนเจ้าเข้าร้อนถึงนุ่มิวสิกต้องมาออาโรงปฏิเสธเรื่องที่คบหากับปอยอิชดาและย้ำนักย้ำหนาว่ากับปอยเป็นแค่เพื่อนจริงๆงานนี้ส าปอยจะน้าแ <Lia ons. S 1> หกไปเสี AM ่ยงเสียิโถโถโถ้าสิเนี่ยหล่อเลือกได้เจ๋งเจน้องมิวเนี่ยถามนี่ก่าวว่าเที่ด้นวเอาคามกนใรกแรกก่้ามีแฟนหรืยังเนี่ยต้องถามจำนวนด้วยเป็นไงเรามาหยามนะ เป็นร้อยเป็นร้อยเป็นร้อยยุเชี่ยอยู่ใรงไหนแฟนข่าวแฟนไม่ได kind of ้ข <with each> <rain> <engo texts hi> ่าวไมคขับวเลยสวยแฟนจริงนี่แฟนจรพี่ป่ะแฟนจริงๆครับเราเป็นไม่รล่นเราก็ต้องมีบ้างมีแฟนก็มีข่าวมีข่าวมีข่าว้เดี๋ยวถามใช่ไหมเดี๋ยวถามมีก่อนนะครับมีกับไอ้มีกับไม่มีมีกับไม่มีข่าวเราเริ่มที่คนไม่มีก่อนตามประวัติแล้วนะฮะ